สี่จะมีบ้างไหมยัง
สังคมมอมเมามากเลยอ่ะ
ผมทำแล้วมันไม่เข้าอ่ะ
อ๋อเหรอลองแล้วเหรอ
เอาเอามารินทีวีเชิญ
อ่ะมา
เชิญค่ะเดี๋ยวถามเรื่องงาน
ค่ะ
อ่ะสามสองมา
ก่อนนะลูกมาไป
ครับ
อ่ะพร้อมนะคะอ่ะทั้งคู่ขาพูดถึงความประทับใจวันนี้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลย One Bangkok เป็นไงบ้าง
ครับ
ว้าย
อืม
ตื่นเต้นมากอลังการงานสร้างมากผมผมถามแบบว่าพนักงานเขาบอกเขามาสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่
เออเออเออ อ่ะ เออ
มันยิ่งใหญ่มากแล้วก็แบบว่า red carpet แบบว่ากว้างมากแล้วมีโชว์เวทีอลังการมากเดี๋ยวหนูก็จะมีโชว์ตรงนี้ด้วย
เออ เออ อืมอ่ะนุนิวลูก
ใช่ครับวันนี้แบบเข้ามาแล้วโอ้โหใหญ่มากใหญ่มากจริงๆครับแล้วก็วันนี้มีพี่ๆศิลปินดาราเซเลบมาเยอะมากๆเลยครับแล้วก็เป็นพรมแดงที่ใหญ่เวอร์
อ่า Amazing เอ
เดิน
ใหญ่
อ
จนแบบ
มาก
เมื่อยแล้ว <laughs> ยังไม่หมดอีก
เดินจนเมื่อยเลยเหรอ
ยังไม่จบอีก
เดินเดินจนจนแบบว่าหน้าเกร็ง
เออ
หน้าเกร็ง
อืมถือว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของประเทศไทยด้วย
ใช่ใช่ One Bangkok ฮะเห็นเมื่อกี้ผมสอบถามไม่ไม่ชัวร์ตรงเวทีอ่ะเดี๋ยวเขาแบบว่ารื้อเสร็จเขาจะสร้างตึกมาอีกตึกหนึ่งตึกที่สูงมากๆเนี่ย
อืม ขึ้นมาอีก อืม
มันเป็นเจ้าของธุรกิจเหรอเนาะไม่ใช่ฮะถาม
นอกจากนี้มันยังมีอืม
น่าจะ
เข้ามาฮะ
เออ
ใช่แหละเออ
เออ
ถามเข้ามาอยากรู้
เออพี่ซีได้นักผู้บริหารได้
ฮะได้ได้อยู่
เออเราจะเห็น moment มาเดินซื้อของด้วยกันที่นี่บ้างไหม
พอได้ โอ้ยแน่นอน
เออ
เออ
ผมชอบผมชอบมากน่าจะได้มาอยู่ครับผม
เออ
ไม่มาถ่ายรูปก็มาช้อปปิ้ง
อ่า
เอ อ
ใช่
อยากหาเวลาว่างมาเดินเล่นเหมือนกัน
เขาบอกว่า
แต่ไม่
เออ
ร้านอาหาร
ว่าง
อยาก
อร่อยมาก
แต่ไม่
แต่ว่าไม่
แต่
ว่างแต่นุ่นนิวไม่
ว่าง
แต่
ว่าง
ยังไม่ค่อยว่างอะไร
หนูไม่ว่างอะไรหนูดูดูไลฟ์อยู่นี่ Under the Sea Under the Sea
ดูแลพี่พีหมอ
เออเมา
ร้านนั้นคือหนูไม่ว่างอ๋อมันช่วงดึกมันดึกแล้วฮะ
ว่าง ห้างปิดแล้วแหละ
อ่
ห้างปิดแล้ว
อ๋อแบ่งเวลาแบ่งเวลา
าเออ ที่นี่นอกจากมีแหล่งช้อปปิ้งเขายังมีโรงแรมมีออฟฟิศ
นี่
ใช่ใช่
ด้วยนะ
นั่นสวน
อืม
ครอบคลุมมาก
สาธารณะ
อืม
เหมาะยังไงบ้างกับไลฟ์สไตล์แบบพวกเรา
แล้วส
อ๋อ
อะไรเงี้ย
กายคนกรุงเด็ก
ก
Gen Z
็ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอย่างผมอ่ะบางทีที่ทำงานเยอะๆ
เออ
งานเช้าเลิกค่ำติดติดกันหลายๆวันเงี้ยก็จะมีออกมานอนข้างนอกบ้างครับใช่เดี๋ยวลองถ้าเกิดว่ามีงานแบบนั้นเดี๋ยวลองหาเวลาว่างมานอนดูบ้าง
อ่า โอ
นี
ก็มาเดิน่เล่น
้
มานอนกับใครอ่ะ
เฮ้ย
จะมากับใครเราจะมาพักผ่อนกับใคร
เฮ้ยหนูแป๊บนึงมีอะไรติด
เอ้ยอะไรอ่ะนะ
เออ
Under the sea
เมาเมาเพลงนี้คือเพลงนี้
โอ้โห
เออนี
ตาดีมากเราน่ะ
่
อ่ะเอา
มันคืออะไร
น่าจะเป็นขนจากเมา
เออ
เมา <laughs> คนแมว
แมวด้วย
ขนแมว
ส่งเยอะไปหน่อย
แมว
ขนแมวร่วง
เออ เออไออีกหนึ่งไฮไลท์วันนี้
เออ ค่ะ
ครับ
มีทีมจากโอลิมปิกเขามาทำโชว์
โอลิมปิก มาทำโชว์
อ่า
ตั้งตารอดูแค่ไหน
แอบเห็น spoil ใน
จากวัน
X ด้วยฮะ
เออ
เออ
ก็รอดูครับผมเพราะว่าแบบเวทีใหญ่มากแปลว่าต้องใช้แบบว่านักแสดงโชว์แบบเยอะมากๆแน่นอน
อืม
อืม
โอ้เวทีใหญ่มากเลยครับเวทีข้างนอกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม เออ
ที่แบบ
ยาวๆ
ยาวๆ
โอ้
ยาว
ใหญ่ๆอ่ะ
ยาว
อยากขึ้นไปเดินเล่นเหมือนกันนะครับ
ๆเออ
อยากลองขึ้นไปเดินเล่น
เดี๋ยวหนูก็ได้ขึ้นนี่
ลักษณะอยากร่วมโชว์แล้วล่ะ
ไม่ได้อยากร่วมดูใช่ไหมอ่ะสุดท้ายอยากให้เชิญชวนทั้ง
ขึ้นไปเดินเล่น
จ้ะ
แฟนๆชาวไทยแล้วก็ต่างชาติมาเที่ยวที่นี่หน่อย
ครับก็อยากเชิญชวนทุกคนเลยนะครับทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยว่า One Bangkok นะครับ จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของประเทศไทยนะครับเป็นห้างที่ยิ่งใหญ่มากๆรับรองว่าข้างในนั้นมีอะไรให้ทุกคนได้เซอร์ไพรส์แล้วก็สนุกกับการช้อปปิ้งแน่นอน
เออ นี่
ครับผม
อ่า
อืม
ก็คือมาที่เดียวจบครบไม่ว่า
อืม
อ่า
จะกินนอนอยู่เที่ยว
อืม
ฮะมีครอบคลุมนะครับผมก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับผมว่าอลังการมากใครจะมาช้อปปิ้งอย่างที่หนูบอกนะฮะหรือว่ามาถ่ายรูปนะฮะรับรองว่าต่อไปต้องมีโปรโมชั่นมากมายแน่นอน
อืม
อ่า
อ่า อ่ะไม่เด้อเราบ้างช่วงนี้ใช้เงินฟุ่มเฟือยมากเกิดอะไรขึ้น
กดไม่หยุด
มันเป็นเออรู้สึกเป็นช่วงที่ผมใช้เงินได้รู้สึกว่าตัวเองฟุ่มเฟือยที่สุดในชีวิตแล้ว <laughs> คือแบบ ทุก
ฟุ่มเฟือย
ทุกคืนเลยอะครับ
เออมันเพราะอะไร
กด กดเพลินแล้วสนุกกันเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเรากดไปแล้วเขาจะทำอะไรต่อ
อ่า
เออมันต้องลุ้นนะ
บางทีเขาก็ทำในสิ่งที่เราไม่คาดคิด
แล้วทำไมเรา แล้วทำไมเราต้องเลือกเลือกพี่เขา
จริงๆผมมาตามพี่เขามานานแล้วครับพี่พิมพ์ครับหลาย
อ่า
เออ
คนก็จะเรียกว่ายายพิมพ์
เออ
แต่ว่าพี่เขาโตกว่าผมปีหนึ่ง
ค่ะ
ก็เรียกพี่พิมพ์ละกัน
อ่า
ผมตามเขามาเป็นปีแล้วครับ แต่ว่าช่วงนั้นยังแบบยังเอ่อเปย์ไม่เป็นครับ
เออ
ช่วงนั้นแบบแวบๆเข้าไปดูบ้าง
อ่า
หายไปช่วงหนึ่งกลับมาดูเมื่อประมาณเอ่อไม่ถึงอาทิตย์นะครับ
อ่า
ก็แบบโอเค ผมเริ่มแบบ อยากรู้แล้วว่าถ้าเราส่งอันเนี้ยไปอ่ะเขาจะทำอะไรออกมาใช่ครับ
เขาทำอะไรเออ
แล้วก็ลองส่งไป
อ่า
แล้วเขาก็โอเคทำในสิ่งที่เราไม่คาดคิด แล้วก็เลยลองส่งอีก
เออ
อันนี้ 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 อันนี้
เออ
เออ
ส่งไปเรื่อยๆเลย
ส่งไปเรื่อยๆเลยครับ หยุดไม่อยู่
รู้ไหมว่าตอนนี้มันจะมีตำแหน่งนะถ้าเราส่งเยอะขนาดนี้เราเป็นเทพใน
เทพ
TikTok นะเขาเรียกเทพนุนิวนะ
จริงๆหลังจาก
เทพเป
หลังจากวันนั้นน่ะก็คือมีพี่ๆแบบเข้าไปเปย์ตามกันเยอะมากแล้วบางคนคือเปย์เป็นแสนน่ะโอ้โห
เออ
เออ
หนูรู้ไหมว่าหนูก็น่าจะถึงแล้วนะ
เราถึงไหมเออเราลอง
มัน
ก็ว่างั้นแหละ
คำนวณดูไหมว่าเหรียญ
เราไม่ได้แบบประมาณค่าได้ไงหนู
เออ
แต่ก็ถึง
แล้ว
หลักแสนเนาะ
พี่ซีก็เข้าไปจอยด้วยเหรอ
ไม่ไม่ชัวร์ ผมถามว่าจริงๆผมก็เห็นหนูดูมานานแล้วครับผมเพราะ
อ่า
อืม
ว่าน้องพิมพ์ใช่ไหมฮะน้องพิมพ์เล่นเป็น
ฮะ
NPC นะทุกคนหมายถึงว่าเรากดสติ๊กเกอร์อะไรไปอย่างเงี้ยส่งของอะไรเขาก็จะเล่นในสไตล์เขาซึ่งบอกเลยว่าเอกลักษณ์เขามันมีความธรรมชาติ
อืม อืม เออ
อืม
มันแบบธรรมชาติจริงๆอ่ะหนูก็เลยติดใจ
เออเรามองว่าเป็นเรื่องของสังคมมอมเมาพฤติกรรมเลียนแบบไหมคะ
<laughs>
สังคม
เรียกว่า
ไปทั้งค่ายแล้วนะตอนนี้ล่าสุดอะเห็นอะ
คือแบบเออเรียกว่าอะไรนะ เยาวศิลปินมอมเมาเยาวชนมอมแมม
ชนมอมแมม
ใช่ครับมอมแมมตอนแล้วทุกตอนนี้ทุกคนล้วน Under the Sea กันหมดเลยครับ
เออ
เออ
คน
แบบ
ทางบ้านส่งเอสเอบอกว่าอยากเห็นตรงนี้เลย
อ่ะเดี๋ยวผมออกเฟรมก่อน
ไม่เอาอยู่ด้วยสิแหมตัวเองส่งมาตั้งเยอะ
ไม่เผื่อเขาไปตัดไง
แต่เราซิลองซิยังไงเราเป็น
ก็จะ
เอฟ ซีตัวจริงเราทำได้อะ
อะไร
อ่ะหนูเอาแล้วนะ
อ่ะให้เฮียกดให้เฮียกดเฮียกด
สมมติ เออ
เฮียกดอะไร
หนึ่ง
อย่าเพิ่งขำ
หนึ่งสอง
ฮบ
Under the sea เดี๋ยวผมมันเรา Under the sea
เอออ่ะ
พอแล้ว
อ่ะแมวแมวแมวส่งแมวส่ง
ดูเขินนะ
ส่งแมวส่งแมว
แมว
อ่า
ส่งแมว
ไป
เมา
เออ
เมาเมา
เออ
เมา
เออนั่นแหละโอเค
ผมเชื่อว่า
เขินนะ
คนดูแถวนี้ก็น่าจะมีคนเปย์เหมือนเรา
อืม ตอนนี้คือมามากันยกค่ายเลย
นั่นดิงงมาก
เออ
มาหมด
ผมเห็นแบบพี่
ใครไปชวนใคร
เลยอะครับ
พี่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 ทำสื่ออะไรเงี้ยฮะเป็น
ไปชวนหรือเขาเห็นกันเอง
จริงๆ
ข่าว
จริงๆผมมาไม่ได้ชวนนะเขาก็เห็นกันเองแล้ว
อืม
เห็นเห็นเห็น
เขาก็แบบตามมาบางคนก็แบบผมก็เห็นในไลฟ์นะเอ้ามาด้วยเหรออยากเปย์ด้วยอย่างพี่ออฟอย่างเงี้ยครับพี่ออฟคือเล่นใหญ่มากเลย
เออ เออเออ เออเคยส่งไป
อืมแล้ว
ส่งของที่แพงที่สุด
แพงสุดเป็นอะไร รอพี่ออฟส่งอะไรยูนิเวอร์ส
อ่าอ่ามันเป็นไลฟ์ TikTok ครับไลฟ์
มากกว่า Universe เหรอเอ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 อ
เออ
ใช่
อื
นุนิวส่งอะไรไปแพงสุด
ม
แพงหลายอันเลยอะครับ <laughs> วานโอ้ยวานดูวานดูแบบเบไปเลยถ้าเทียบกับอันอันอื่นๆอย่าง
ประวานหรืออะไร เออ
เออ
สรุปยอดล่ะครับ
เออ สรุปมันมันเท่าไหร่
วันวันแรกสุดเลยรู้สึกว่าจะประมาณสองหมื่นกว่าบาทครับแต่ว่าแต่ว่าหลังจากนั้นน่ะพี่พิมพ์เมื่อวานผมเพิ่งไลฟ์
อ๋อ
ได้คืนแล้ว
อ่า
ไลฟ์ TikTok พี่พิมพ์ก็เข้ามาดูแล้วเขา
อ่า
เออ
ก็เปย์ผมกลับเปย์มา
เออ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 
เออ
ประมาณเก้าหมื่นกว่าเหรียญครับ
โอ
เท่าไหร่อ่ะครึ่งครึ่งเหรอฮะ
้
ก็น่าจะประมาณสี่หมื่นกว่า
ครึ่งครึ่ง
อ่
บาท
อาสี่หมื่น
า
ใช่ผมก็เลยเอาละ
เขาเปย์คืน
พี่พิมพ์มาแล้วไม่ได้มาเปย์เฉยๆมาแกล้งมาแกล้งผมก็เลยเปย์กลับครับใช่เอาคืนไปแสน
อ่า อ่า
อืม
กว่าเหรียญ
โอ้โห
แสนกว่าเหรียญ
ก็คือสาดได้คืนแล้วเปย์กลับไปก็ไม่ได้คืน
ใช
เออ
เห็นเห็นว่าทำให้เราไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยงานเช้าแค่ไหนก็ต้อง
่ ไม่ได้นอน ก็อยู่
อืม
ใครเครียดใครเครียด
ครับ ตื่นมาคือแบบง่วงมากทุกวันเลยเพราะว่านั่งดู NPC ทุกคืน
เออ <laughs> จะมีโอกาสไปเจอเขาไหมฮะไปไลฟ์ด้วยกันซะเลยปะ
เออ
จริงๆวันที่ไลฟ์วันก่อนอะผมชวนเขาขึ้นมาแล้ว
กดชวนใช่
เออ
นะครับแต่ว่าพี่พิมน่าจะเขิน
ไหม
เออ
<laughs> ก็เลยไม่ยอมขึ้นมาครับ
เออ
ก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เจอกัน
นี่
รู้สึกว่าจะเป็นแบบ
จะได้ทวงตังค์ที่เราเปย์ไปคือ
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนคนแรกๆที่ผมแบบ
ดูตั้งใจดูจริง
ไม่
<laughs> อืม
ดูตั้งใจดูด้วยแล้วก็แบบจ้องจะตีกันทุกวัน
เอ้ย
เออ
เลยครับโอ้เขาก็ต้องจะตีจ้องจะตีผม
เออ
เออเมา
เมาเมา
อ่ะอ่ะ
อ้าว
โอเค
อ่ะงานต่อลูกเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
ตลก
ช่วงนี้ช่วงนี้ก็ถ่ายข้ามฟ้าครับผมคิวที่ สิบสามแล้วครับผมก็
อืม
เออ
ยิ่งใหญ่อลังการแต่ละโลยิ่งใหญ่มากครับผมก็มีนักแสดงเริ่มแบบเข้ามาจอยเยอะขึ้นแล้วก็สนุก
อืม
เออ